พี่ครีมที่อยู่ตรงนี้ไปไหน
เป็นครีมตัวไหนคะ
ที่มันเป็นหลอดสีม่วงครีมกันแดดน่ะ
อ๋อ กันแดดราชิใช่ไหมคะ
อ๋อ นั่นแหละ ใช่ๆที่มันวางอยู่ตรงนี้น่ะ
ย้ายไปตรงนั้นแล้วค่ะ อยู่ตรงนั้น
พี่ แต่ตอนนั้นหนูซื้อมันวางอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ตอนนั้นน่ะมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เราย้ายมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ
ไม่ใช่ แต่หนูเคยซื้อตรงนี้
ลูกค้าไม่เข้าใจคำว่าย้าย ก็บอกว่ามันย้ายมาอยู่ตรงนี้
ก็บอกว่ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ อะไรก็ไม่เข้าใจพนักงานเนี่ย
ลูกค้า อันนี้ใช่ไหมคะ
เออ อันนี้แหละ แล้วมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
ก็ก็บอกว่าย้ายค่ะ ก็ย้ายจากตรงนี้ไปไว้ตรงนั้นค่ะ
แล้วย้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ มาซื้อรอบนั้นยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ย้ายนานเป็นปีแล้วค่ะ ลูกค้าไปอยู่ไหนมาคะเนี่ย สงสัยไม่ได้มาซื้อนาน
เอ้า ปีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย เวลามันผ่านไปไวจังเนอะ
แม่ค้ามีเตารีดผมไหม
เออที่นี่ไม่มีเตารีดนะคะ ลูกค้าลองไปถามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าดูนะคะ
ตายแล้ว ต้องรีบไปออกงานน่ะสิ ทำยังไง จะให้ฉันหัวฟูนี่เหรอไปงาน ร้านใหญ่ขนาดเนี้ยไม่มีเตารีดผมได้ยังไง
เอ้า ก็บอกว่าไม่มีเตารีด จะเดินเข้าไปทำไม
อ่ะก็นี่ไงเตารีดผม ไหนบอกไม่มีไง มีตั้งหลายยี่ห้อ นี่หล่อน ฉันเกือบหัวฟูไปงานแล้วไหมล่ะ
ยังไงคะ
นี่ไงเตารีดผม ตอนแรกถามบอกว่าไม่มี
คุณป้า อยู่บ้านไหนคะเนี่ย
จะถามหาบ้านฉันทำไม
นี่เขาเรียกว่าเครื่องหนีบผมค่ะคุณป้า ไม่ได้เรียกว่าเตารีดผมค่ะ
เออ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เธออยู่ร้านบิวตี้ภาษาอะไรแค่นี้ก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ เอาที่สบายใจเลยค่ะคุณป้า
โลชั่นตัวเนี้ยร้อยยี่สิบเก้าบาทไม่ใช่เหรอคะ ซื้อประจำไม่ใช่ร้อยสี่เก้านะ
เดี๋ยวไปเช็คราคาให้สักครู่นะคะ
พนักงานติดราคาผิดแน่เลย ดีนะฉันเป็นคนชอบสังเกต
ลูกค้าคะตัวนี้มันราคาปรับขึ้นค่ะจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
อะไร ก็ซื้อร้อยยี่สิบเก้าประจำมันปรับขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งปรับขึ้นล็อตล่าสุดเลยค่ะลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะคะ
โหดเกินปะ ปรับขึ้นตั้งยี่สิบบาทเลยนะ ขายเอากำไรไปสร้างตึกเหรอ ปรับขึ้นบาทสองบาทยังพอรับได้ แต่เนี่ยยี่สิบบาท
ทุนมาก็แพงแล้วค่ะ เราก็ไม่ได้บวกกำไรเยอะเลยนะคะ
ไหนทุนมาเท่าไหร่ขอดูซิ ที่ว่าแพงน่ะแพงจริงหรือเปล่า หรือว่าอยากขึ้นราคาแล้วก็พูดขึ้นมาเอง
ของมันมาแพงจริงๆนะคะ ลูกค้าขออภัยด้วยค่ะ งั้นลองดูตัวอื่นที่ถูกกว่านี้ไหมคะ
เอ๊ะ นี่เธอหาว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อเหรอ
เปล่าเปล่านะคะ แค่เห็นลูกค้ากังวลเรื่องราคาก็เลยจะแนะนำตัวอื่นดู
ฉันมีปัญญาซื้อแต่ที่ไม่ซื้อเพราะเสียความรู้สึกที่ราคามันเปลี่ยน ฉันจะไปหาร้านที่มันขายร้อยยี่สิบเก้า
เศรษฐกิจแบบเนี้ยของราคาเดิมแทบจะไม่มีแล้วค่ะคุณพี่
ได้ยินว่ามีร้านมาเปิดใหม่ ร้านนั้นอ่ะพนักงานเขาบริการลูกค้าดีด้วยนะ เราเนี่ยอยู่มานานต้องห้ามยอมแพ้นะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าถามได้นะคะ
อ๋อค่ะ
สีนี้ก็สวยนะคะ ขายดีมาก นี่เลยค่ะ มันจะออกเป็นสีพีช
เออ
ชอบไหมคะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกดูก่อนนะคะ
ลูกค้าคะใส่ตะกร้านะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เอาแค่นี้เดี๋ยวจะจ่ายตังค์ละ
ใส่เถอะค่ะเดี๋ยวของหล่น สีนี้สวยเหมาะกับลูกค้ามากเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เอา ขอดูก่อน
เอาเถอะค่ะสีนี้เหมาะกับลูกค้าที่สุดแล้วค่ะ ตัวนี้จัดโปรอยู่นะคะ เอาเลยนะคะ สีนี้สวยมากค่ะ
เอาคุณพี่รับอะไรคะวันนี้
ไม่เอา
ไม่มีอะไรถูกใจเหรอคะ
ของถูกใจแต่ไม่ถูกใจพนักงาน
มะเหมี่ยว เห็นป้าคนนั้นไหมเสื้อเหลืองๆอ่ะ
เห็นอยู่ออกไปแล้วนุ่น
เอ้า แล้วของนี่ล่ะ
ร้อยเก้าเก้าค่ะ
สองร้อยค่ะ
เงินขาด ขาดแบบนี้จะทอนให้ใครได้เนี่ย
คิดตังค์หน่อยค่ะ
ร้อยหกสิบเก้าค่ะ
นี่ค่ะ
ทอนสามร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ พี่คะ พี่ทอนเงินขาดให้หนูเหรอ
เออเปล่านะคะน้อง ร้านพี่ไม่มีเงินขาด
วันนี้หนูมาซื้อของร้านพี่แค่ร้านเดียว มันจะไม่ใช่ของร้านพี่ได้ยังไง
น้องจะมาใส่ร้ายปากปามร้านพี่ได้ยังไงคะ ตัวเองถือออกไปแล้วเอาไปทำขาดตอนไหนก็ไม่รู้
ก้าวขายังไม่พ้นร้านเลย ตังค์มันขาดเองได้เหรอคะ
นี่น้องดูถูกเงินขาดเหรอ เงินขาดมันก็ใช้ได้ซื้อได้เหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าหนูเอาเงินขาดมาซื้อร้านพี่พี่จะรับปะ
ขาดไม่ขาดพี่ก็รับหมดนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันก็เงินเหมือนกัน แต่เผอิญว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เงินพี่นะคะ
คิดตังค่ะ
ร้อยเก้าเก้าค่ะ
นี่ค่ะอ๋อแป๊บนึงนะคะพี่พอดีน้ำหอมหมดอะค่ะ เอากลิ่นนี้ค่ะ หอมดี
สองร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ เอ่อรับอะไรเพิ่มเหรอคะ
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ใส่ถุงเดิมก็ได้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวใส่ให้
ไม่ได้ค่ะ เอาถุงใหม่เลย
อ๋อ ได้ค่ะ
เอ้าลืมแป้งแป๊บนึงนะคะ อันนี้ตลับหนึ่งค่ะ
ใส่ถุงเดียวกันได้ไหมคะลูกค้า
ไม่ได้ค่ะ ถุงมันเล็กนิดเดียวเองเนี่ย ของใส่ในนี้ก็เต็มหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวแป้งแตกค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ไม่เอาค่ะพี่จะเอาถุงแบบนี้ที่มีหูหิ้วแบบนี้ค่ะ
เออถุงหมดแล้วค่ะ เหลือแค่อันนี้อันเดียว
ขายของร้านใหญ่ขนาดนี้มันจะหมดได้ยังไงมาดูซิสีไหน
ไม่ได้นะคะลูกค้า
นี่ไงถุงอ่ะทำไมไม่ให้เนี่ย แค่นี้ก็ห่วงห่วงอะไรนักหนาแค่ถุงเนี่ย
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
มอมอหนูจะเอาเล็บอันไหนดี หรือว่าให้พี่เลือกให้เลย
อันไหนก็เอาเลือกมาเลย
ทิดเม็ดผมหนูจะเอาอันไหนลูก
เอาทุกอันนั้นแหละ
อันนี้หนูเอาไหม
อืม
อันนี้ล่ะเอาอีกไหม
อืม ได้ได้
มอมอหนูจะเอาครีมเอาเซรั่มอะไรไหม เอ้าไปไหน ถ้างั้นพี่เลือกให้เลยนะหนู คิดตังค่ะ
ฮะ พี่พิก ซื้ออะไรทำไมเยอะจัง
อ่ะก็พี่ถามหนูแล้ว หนูก็บอกว่าเอาเอาเอา
หนูไม่ได้คุยกับพี่ หนูคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่
คุยอยู่ไหนไม่เห็นคุยเลย
ก็หนูคุยอยู่นี่ อยู่นี่ไง เลือกมาเยอะขนาดเนี้ย หนูไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ เอาออกเลย
เอาถ้างั้นก็เลือกออกแล้วกัน หนูจะเอาอะไรบ้าง
เอาแค่นี้ค่ะ
เอาแล้วของพี่ล่ะ
ของพี่ก็เลือกเอาสิ อันนี้ของหนู
งั้นเอาอันนี้อย่างเดียวก็ได้
สวัสดีค่ะมาสมัครงานค่ะ
มีประสบการณ์ทำงานอะไรบ้างคะ
เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดให้กับบริษัทอีกหลายๆบริษัท ที่ได้รับรางวัลยอดขายสูงในเอเชีย
เราเป็นร้านบิวตี้ที่ใหญ่ที่สุดในบึงกาฬค่ะ แล้วที่เนี้ยจ้างพนักงานเงินเดือนสูงค่ะ
พี่นิววันนี้เบิกเงินหน่อยนะไม่มีเงินกินข้าวเที่ยงแล้วเนี่ย
แล้วที่ร้านของเรานะคะ มีมาตรฐานที่สูงน้องๆทำงานกันแบบมืออาชีพ
สองอันนี้ทำไมติดราคาไม่เท่ากันนะคะ หนูเพิ่งซื้อไปเมื่อเช้า
มะเหมี่ยว
โอ้ยก็งานมันเยอะทำไม่ทันแล้วเนี่ย
เราทำงานกันแบบครอบครัว ไม่ต้องกลัวว่าจะมีความกดดันในการทำงานเลยค่ะ
ทำไมทอนตังค์ให้ไม่ครบหนูจ่ายแบงค์พันนะ
มะเหมี่ยว หลายครั้งแล้วนะ ถ้าทอนผิดอีกรอบหน้าหักเงินเดือน
อะไรก็มีแต่หัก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 จนไม่มีจะกินแล้วเนี่ย
เออพี่ว่าโอกาสหน้าเราค่อยร่วมงานกันดีกว่านะคะ วันนี้พี่ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยว พี่คะพี่เดี๋ยวก่อนค่ะ
คิดตังเลยค่ะ
ทรีทเมนต์สองซองยี่สิบบาทค่ะ
เออสแกนจ่ายนะคะ
ยี่สิบบาทก็จะโอนเหรอคะ
ใช่ค่ะหนูไม่มีเงินสด
เดี๋ยวค่ะ ถ้าเกิดยอดต่ำกว่าหนึ่งร้อยทางร้านไม่รับโอนค่ะ
ทำไมคะพี่
ก็เวลาน้องไปกดเงินยี่สิบบาทมันกดได้เหรอคะ
พี่นี่มันสมัยไหนแล้วมันกดไม่ได้พี่ก็โอนไปซื้อของต่อสิ
ก็พี่สะดวกแบบนี้อะค่ะ ถ้างั้นน้องก็ไปเลือกของให้มันครบร้อยแล้วก็มาโอนจ่ายก็ได้นะคะ
ถามจริงแต่ละวันมีคนเข้าร้านปะ
ก็มีนะคะ แล้วก็ไม่เห็นจะมีใครเดือดร้อนเหมือนน้องด้วย
งั้นหนูไม่เอาแล้วค่ะเก็บไว้ให้คนที่ไม่เดือดร้อนก็แล้วกัน
ร้อนเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย
แม่
มาแล้วเหรอนันตรีฉันนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็ซีรีส์ยังไม่จบตอนน่ะแม่ อันนี้ก็รีบสุดๆแล้วมาเร็วขึ้นรถ
ดูอยู่นั่นแหละวันไหนก็ดูแต่ซีรีส์ไม่รู้จะจบจากสิ้นไปกลับหิวจนไส้กิโลเนี่ยกลับไปต้องทำกับข้าวกินอีกนะ
แม่แม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่แป๊บแป๊บ
อะไรอีกเนี่ย
แม่ลืมซื้อครีมลงก่อนเร็ว
อะไรอีกเนี่ยเยอะแยะไม่จบไม่สิ้นเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านไหนครีมตัวไหนรีบดูรีบซื้อเลือกอ้อยอิงนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่ขอเลือกก่อน
ผิวของลูกค้าแนะนำเป็นเบอร์นี้เลยค่ะ
แล้วตัวนี้มันดียังไงเหรอคะพี่
ตัวนี้จะเป็นรองพื้นผสม skincare นะคะหรือว่าลูกค้าสนใจ cushion ไหมคะ
สนใจค่ะแนะนำหน่อยค่ะพี่
โอ๊ยจะแนะนำอะไรกันนักหนาจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะฉันหิวข้าวจะกลับหรือไม่กลับถ้าไม่กลับก็อยู่นี่แหละฉันจะขี่รถกลับไปเองทิ้งแกไว้นี่แหละ
แม่
ไม่ต้องมานอนอยู่นี่แหละไปทาครีมอะไรไปไม่ต้องมาแล้วจะกลับบ้านคนเดียว
เอาไปกลับบ้านก็ได้ไปกลับบ้าน
คิดเงินหน่อยค่ะ
ลูกอ่ะอันนี้เหมาะกับหนูมากเลยนะเอาไปอันหนึ่ง
สวยจังเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ทั้งหมดห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะลูก
เอ้าทำไมถึงเกินห้าร้อย
อันนี้ร้อยเก้าเก้าจ้ะลูก
ฮะคิดเงินเหรอคะ
จ้ะร้อยเก้าเก้า
นี่ค่ะ
ขอบคุณจ้ะลูก
จ่ายเงินค่ะ
ห้าร้อยลบสองเก้าเก้าเหลือสองร้อยหนึ่งบาท อ่ะลูก เอากิ๊บไปปักผมนะห้าร้อยพอดี
กิฟอะไรคะป้า
กิ๊บปักผมไง เอาไปปักผมสวยๆนะลูก
หนูไม่เอาค่ะ หนูไม่ชอบปักกิ๊บแบบนี้
เอาไปเถอะลูก เงินหนูเหลือพอดี จะได้ไปปักสวยๆนะ
ไม่เอาค่ะ อย่ามายัดเยียด ทอนเงินมาให้หนูเลยป้า
หุยบอกไม่ฟังบอกไม่เชื่อ จะให้สวยๆไม่อยากสวยหรือไงอาตังทอนไป
ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวจะมาคิดค่าถุงหนูอีก
คิดเงินหน่อยค่ะ
ทั้งหมดสองร้อยค่ะ
นี่ค่ะ น้องคะ พี่ก็มาซื้อของร้านน้องทุกวันเลย มีเครดิตให้พี่ไหม
อ๋อ ที่ร้านรับแต่เงินสดค่ะ
น่าน้องน่าพี่ก็มาอุดหนุนน้องประจำเลย แต่ละครั้งก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ก็ได้ค่ะ
ว่า